กดเลยยังจ๊ะ สวัสดีค่ะกำลังจะบอกให้ฟังว่าคลิปนี้ถ่ายรอบที่2นะ รอบแรกถ่ายกี่นาทีเกือบ8นาทีเนาะถ่ายใน่ห้องโชว์ด้วยนะ
ใช
ถ่ายแบบว่าหน้าเนื้อฉ่ำ หน้าเนื้อฉ่ำบุญมาก ก็จะพูดถึงเรื่อง ก็เห็นคุณคาเรนพินพูดไปแล้วเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราอัดก่อนหน้านั้น แต่มันเสียไป ก็เลยจะพูดอีกครั้งหนึ่งละกัน มันมีนักวิชาการของม.รังสิตอะค่ะ เสนอภาครัฐออกนโยบายลูกคนแรก ช่วยค่าใช้จ่ายเก็บภาษีคนโสด แก้ปัญหาขาดแคลนแรงงาน โครงสร้างประชากรไม่สมดุล คือประมาณว่าประเทศไทยกำลังเผชิญความเสี่ยง เกิดปัญหาขาดแคลนแรงงาน โครงการสร้างประชากรไม่สมดุล หมายความว่า คือต้องการให้คนไทยมีลูก คนไทยมีลูกแล้วก็แต่งงานไวๆอะไรเงี้ย เพื่อ มันคิดได้ไงเนี่ย กำลังจะบอกว่าคุณคิดได้ยังไงคะ มีอะไรมาเข้าฝันคุณหรือว่า มันสมองแกนซีกไหนมีสิ่งชำรุดหรือเปล่าถึงคิดได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย คุณรู้ไหมว่า คนไทยเราตอนนี้มันเป็นยุคที่ข้าวอยากมากหมากแพงมาก คือคนไทยตกงานเยอะนะโอ้ยว่าตกงานเยอะมากตอนนี้
เยอะสิ
คนไทยตกงานเยอะ
จบปริญญาเดินเตะฝุ่นกันอยู่สุดฤทธิ์
นี่นะ เอาเลยครับเลยแล้วคุณคิดว่า การจะเลี้ยงเด็กสักคนหนึ่งให้โตขึ้นมาได้เนี่ย มันลำบากมากแค่ไหน เข้ามาอีกก็ได้แซม มันลำบากมากแค่ไหน กว่าจะเลี้ยงได้โตมาแต่ละคนเนี่ย มันไม่ได้ง่ายนะคะ ที่จะเลี้ยงได้ เอาอะไรมาคิดว่าจะมาเพิ่มภาษีแบบ ให้กับคนที่ว่าไม่มีคนโสดที่ไม่มียังไม่ได้แต่งงานและยังไม่มีลูก เพิ่มมาแบบเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย โอ้โห คิดได้ไงเนี่ยฉันก็ไม่เข้าใจนะตรงจุดเนี้ย เอาเวลาที่พวกนักวิชาการเนี่ยเอาเวลามาคิดดีกว่าว่าจะทำไงให้ ประชากรคนไทยของเรามีชีวิตที่คุณภาพที่ดีกว่านี้ยังดีกว่าไหมอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างก็คือว่าที่ก็อยากจะถามเนาะ ว่า แกแล้วกระเทยอย่างพวกฉันเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะได้แต่งงานจะมีสิทธิ์แต่งงานเมื่อไหร่ล่ะคะอย่างอุ๋ยไม่แน่อาจจะมีอาจจะเพราะที่อุ๋ยอาจจะแต่งงานได้อยู่มีเมียได้อยู่เพราะยังทันอยู่ตอนนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีถูกไหมแซมมาทางนี้และฉันเนี่ยผ่าตัดแล้วจะเอาน้ำสเปิร์มตัวเองไปกับเป็นจิ๋มกับสเปิร์มชะนีอย่างนี้ยังไงจะได้แบบมีลูกออกมาจะต้องเสียค่าภาษี จริงๆแล้วอ่ะฉันก็ไม่ได้ worry water อะไรกับ การขึ้นภาษีของเขาหรอกค่ะแต่มันฟังดูรู้สึกว่ามันขัดจิตทำไมถึงคุณถึงคิดได้
มันเหมือนกับการส่งเสริมให้คนมีเซ็กกันด้วยนะอย่างเงี้ยจริงๆอืมนี่
มันเป็นการส่งเสริมคือจะให้เอาตั้งแต่13เลยว่าเถอะ แต
ส่งเสริมให้เด็กเอากันอะ
่ คนเราจะบอกให้ฟังว่าพี่ก็รู้พอคร่าวๆว่าคนที่จะเสียภาษีให้แก่รัฐเนี่ยอยู่ที่ปีละ 150,000 บาทก็คือตกต้องมีรายได้มากกว่าตกเดือนละ 12,500 บาทถึงจะเสียภาษีค่ะ คืออันเนี้ยรัฐบาลเขายังไม่อนุมัตินะคะ เพียงแต่ว่าเขายื่นครม.ให้รัฐตัดสินใจว่าจะ ทำดีไหม จะรับโครงการนี้ดีไหม แต่สำหรับตัวของพี่เองคือพี่ไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าคนไทยเราเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบยังไม่แบบไงอะยังดูยากจนอยู่เลย แล้วคุณมาเก็บภาษีอย่างเงี้ยอะแล้วลูกออกมาเนี่ยถามจริงอะทุกวันนี้มีปัญหาคือการทำแท้งเห็นไหมเวลาออกมาไม่สมบูรณ์ก็ทำแท้งทำอะไรกัน คิดอะไรสั้นๆน่ะพูดตรงๆสั้นมาก แซมเข้าใจไหมเรื่องเนี้ย
เข้าใจค่ะแซมเข้าใจ
แซมเข้าใจไหมเรื่องเนี้ย
แซมดูหน้าตาโง่ไม่น่าจะเข้าใจเนี่ย
แต่ดูหน้าตาโง่ไม่น่าเข้าใจใช่ไหม คือในความคิดของพี่นะ พี่ไม่เห็นด้วยค่ะ พี่คิดว่าเอาเวลาที่จะมา ทำเกี่ยวกับ เรื่องที่ว่าภาษีคนโสดเนี่ย เอาเวลาไปพัฒนาบำรุงประเทศชาติ หรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆที่คนไทยควรพึงจะมี อย่างเช่น ก็เนี่ยปัญหาตอนนี้ก็คือยางพาราใช่ไหมที่เขากันใช่ไหมนักวิชาการเก่งนักวิชาการก็ลองคิดค้นหาซิว่าจะทำยังไงให้ยุติได้
ใช่ยางพารา
เนาะ
นี่พูดเลยนะว่า
นู่น
ลูกสามคนนี่มีพี่สองคนและมีคนหนึ่งเรียนจบเพราะที่บ้านประกอบธุรกิจยางพาราค่ะจริงๆจริงๆเพราะยางพาราเนี่ยทำให้มีที่บ้านมีกินมีใช้เรียนจบปริญญาได้ก็เพราะยางพารานี่เลยค่ะ
ลองพูดซิเพราะอะไรมันเป็นเพราะอะไร แล้วทำไมเขาถึง ทำไมเขาถึงต้องประท้วงเพราะอะไรโอ้ย
มัน คือมันมาเพราะว่าที่บ้านอ่ะจ้างพม่าตัดใช่ไหมครับจ้างพม่าตัดมันก็ต้องแบบว่า
อืม
พอแบ่งกับพม่าแล้วอะเหมือนว่าขายยางแล้วแบ่งกันแล้วมันได้แบบว่าได้ไม่กำไรไม่เหมือนเดิมแล้วว่ามันขาดทุนแล้วเดี๋ยวนี้ของแพงมาก
อืม
จริงของแพงมากแล้ว
คือ
จะให้ราคามันต่ำไม่ได้มันต้องขึ้น
ค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้น
ใช่
แล้วทำไมถึงเขาถึงประท้วงอุ๋ยรู้ไหมในฐานะที่เราเคยเป็นลูกสาวคนกรีดยาง
อืม เพราะว่าราคามันตกต่ำแล้วก็เวลาขายแล้ว มันคือได้กำไรแบบมันได้นิดเดียวอ่ะคือจากที่ว่าได้
อืม
แล้วมันมีต้องมีภาระคนใช่ไหมคนแบบว่าแถวบ้านนะครับพอยางราคาดีเขาจะเอาถอยลงถอยรถอะไรอย่างนี้ป้ายดงป้ายแดง
อืม
เออแล้วทีหลังที่ ราคาตกต่ำจะเอาอะไรที่ผ่อนรถอะไรอย่างนี้
คือมันเป็นไปได้ยากใช่ไหมก่อนครับว่าใครที่มีสวนยางจะรวยเดี๋ยวนี้มันไม่ยากใช่ไหม
ยากยากเพราะว่าถ้าเป็นราคาอย่างเงี้ยไม่ได้
ยางเนี่ยเขาสามารถกรีดได้ทั้งปีไหมโอ้ย
ไม่ทั้งปีค่ะมันจะ
ปีละสองครั้งหรือสาม
มีช่วงหนึ่งประมาณเดือน พฤเดือนหน้าหนาวอะ หน้าหนาวบ้านเราอะพฤศจิกธันวานั่นแหละ
อีกแล้วพี่แล้ว
ที่รูอยู่ที่ฤดู
อืม
ที่ยางมันจะผลิไปฤดูนั้นจะตัดไม่ได้เลย
อืม แล้วที่บ้านอุ๋ยแบบประท้วงเขามา
ไม่ค่ะไม่ได้ประท้วงแต่ว่าก็ส่งกำลังใจกำลังแรงใจให้พี่น้องชาวใต้เพราะว่า
อ๋อ
เราก็เป็นคนคนคนหนึ่งที่ว่าที่บ้านทำธุรกิจสวนยาง
ใจเข้าใจเราอะเนาะเข้าใจเขาเพ่ราะถ้า
ใช
เข้ามาถ้าเราเนี่ยเราไม่ได้โดนเองประสบปัญหาเองเนี่ยเราก็จะไม่รู้เองเราอาจจะทำไมเขาต้องประท้วงด้วยทำให้ให้คนไทยเดือดร้อนแต่จริงๆแล้วถ้าเราไปยืนอยู่จุดของเขาเราจะรู้ว่าทำไมเขาต้องประท้วงเราลองบ้านเราลองปลูกสวนยางถูกไหม
ใช่ ใช่
เราก็ต้องเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาต้องประท้วงอ๋อเป็นเพราะว่าเขามีการ เวลามันเสียธุรกิจมันเสียเนี่ยมันเชื่อมโยงหมดทุกคนเหมือนเกาะเสม็ดบ้านพี่เขาที่น้ำมันรั่วใช่ไหมมันสูญเสียหมดเขาก็เลยต้องประท้วงเพื่อจะได้สิ่งที่สินไหมทดแทนมาให้สมน้ำสมเนื้อแล้วก็ให้มีความยุติธรรมแก่ กับคนทำธุรกิจถูกไหมเนาะ
ใช่
ก็ยังไงพี่ก็อยากให้สองสาวFC ทุกที่ ติดปากสองสาวรู้เรื่องเศร้าจังเลย <laughs> ให้ FC ทุกท่านลองแสดงความเห็นกันมาเกี่ยวกับ ภาษีคนโสดนะคะแล้วก็การแบบว่าทำไมเขาต้อง มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการแบบว่า ยางพาราสวนยางพาราว่าทำไมต้องประท้วงมีปัญหาอะไรยังไงก็ลอง คอมเมนต์กันมานะคะร่วมสนุกกันช่วงนี้อาจจะยังไม่เฮฮาปาร์ตี้เดี๋ยวให้เราให้ครบทีมหรือว่า มีอะไรใหม่ๆคิดอะไรมุกเด็ดไอเดียแล้วค่อยคุยกันเนาะเอาไปพอหอมหอมหอมคอส่วนตัวของพี่เองเรื่อง นโยบายภาษี คนโสดนะพี่ไม่เห็นด้วยค่ะเพราะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า พี่เข้าใจนะว่านักวิชาการอยากจะให้ประเทศชาติเราเจริญแต่ว่าพี่ว่ามันเป็น แก้ผ้าหน้ารอดมากกว่ายังไงคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะจุ๊บจุ๊บอ่ะอุ้ยจุ๊บจุ๊บกัน
อย่าฝันลายนะ <laughs> ห้ามฝันลายนะฝันดี
บ๊ายบาย ขอบคุณตากล้องสาวของเราค่ะน้องแซมมี่